หน้าเขาอยู่ในห้องเอห้องข้างที่หน้าตัวเขา
พี่น้องเอ้ย ยายกี้ไทยสกลจมเลยบัดนี้ค่ะ
โอ้นางอันนี้
ลกกาก็ได้
คนนึงนี่ผ่านมาท่ายเดี่ยวอยู่ จมได้
หนังยกพักพักยกพักยก ใกล้สิหมดตาเลยล่ะพี่น้องผม
ขานี่มันจิกนี่ไปบ่เป็น
พักยกบัดนี้ มึงไงผม
เมื่อยก็เป็นเด้อ
เมื่อยก็เป็นจมเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้
มันสิคานไปเลยได้นี่
นี่
ชาวนา
ยังอีกนี่
เล่นไหนมันทุกข์
ยังหายนี้อีกนี่ หายนี้ แล้วก็อยู่พุ้นอีก ไหลหนึ่ง อยู่โคกอีกสองไหล อยู่นี้เหลืออยู่นี่แหละนี่เท่านี้แหละนี่ลกกาอ่องเมดแล้วก็ให้เขาปั้นเลย
ปั้นไว้เลย
ให้กับเจ้าปั้นไว้เลยอ่อนแหงพี่น้อง มันอ่อนแหงมึงรู้จนทกขาบ่ขึ้นละอันน่ะจน ทกขาเตะกาบ่ขึ้นได้พี่น้องเลย จนเตะเตะใส่หน้าแข้งเจ้าของเลย เตะเตะใส่ปลายตีนบ่ได้เตะใส่หน้าแข้งเลยบาดนี่ ยากี้บ่ได้ลกดอกยากี้อันมัดอย่างเดียว
มัดลกกับลกมัดกับมัด
ลกกับบ่ได้ลกหลายดอกพี่น้อง หักเว้า
ตายแล้ว มันสิกุดอะไรแอวนี่
เออ จักเพิ่นเอาแอวมาทางได้
แอวมันสิหลุดเลยเนี่ย
มัดบางใหญ่ได้กาก็ได้ผู้จุคางพอแหละดำก็ได้
จะหมูเบิดเร็ว
ไปดำนาถ้าแม่นดำนาโคกแล้วเบ้ยนาแข่งมานี่อู้มัดกาเพื่อสิมดให้บัดนี้ เพื่อสิมดมัดอันนั้นบัดนี้ เพื่อสิมดมัดอะดำ
แข่งเนี่ย กะหักหลายมึงนะมึงเอ้ย
เออดำหน้าแข่งบัดกาหากยาวบัดนี้ยิกลงกับบ่ลงบัดนี้ หาไม้ซีได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เหล่าไม้ซี บ่ซีบ่ได้มันลงบ่ได้บาดนี้มีหากมันบ่ลงบาดนี้
รอบคักได้แล้วแต่อารมณ์นะ
ควันกุบควันก้อมมือในป่านอยู่ในอัน
เมืองสวรรค์
ป่านมืออยู่ในเมืองวิมานสันฟ้าผู้ใดผม ควันควันลกกากะหายใจกะเมื่อย ป่านอยู่ในเมืองมอกพี่น้องเออเมืองนู้นผม
คนดุคนมั่น
โอ้สุเจ้ากะเบิ่งในผมควันควันผม
ผู้ใดสิดุเฮา
คำแม่นอยู่กลางบ้านแล้ว อันอบตมาแล้วได้นี่ เออ <laughs> คำแม่นอยู่กลางบ้านแล้วอบตมาเป็นขั้นรถแล้วได้นี่ พิลึกแล้ว อันนี้อยู่ทงนาบ่มีไผ่ได้นี่ โอ้ มังหอยก็ได้เครื่องคู่ผู้มังหอยสุรีเพิ่นก็ได้หลายหลายมังหอยก็ได้
ผู้มัดกา
มัดกาก็จน
ไหนี่สิบ่พอ
ใส่ไห้เดียวนี่บ่
การมันบ่ได้เปลือง
ประมาณ80กว่ามัดนี่ไหนี่ค่ะเบิ่งมัดกาเนี่ยนี่ รับรอง
อืม
ฉันได้มัดแล้วค่ะ
มัดกาบางง่ายบางง่ายได้พี่น้องเอ้ย
โอ้
ใครแต่มันหลกง่าย เมื่อวานนี่เจนั้นหลกบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย มันล้มนะคะ ฝนตกมา น้ำไหลลงหั่น บัดนี้ล้ม บัดนี้ ขาดปูดปัดปูดปัดปูดปัด บัดนี้บ่เอาเลย เอาบ่ได้เลย คันแม่นเอาก็มันเปื่อยตายหมดละ ดำบ่ขึ้นแล้ว บัดนี้ยังข้าวเจ้า บัดนี้หลกข้าวเจ้าตัวนั้น ตัวนั้นข้าวเจ้า ซุมนี้ข้าวเหนียว บัดนี้ละนาโคกละหลกได้แล้ว นาโคกค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้ขึ้นไปดำ เขาเจ้าสิปั้นให้ตอนเที่ยงนี้ มื้ออื่นพุ้นแหละไปดำ จ้างคนไปดำมื้ออื่นเนี่ย พอเดียวหลกแล้วก็ขนละ มื้อวานนี่ขนกล้า เมื่อยไผเมื่อยมันพี่น้องเอ้ย ย่างในขี้ตมอันนี้ ตายตาย เมือก็นอนปานตาย เมื่อย แอวก็พอแอว ขาก็พอขา เออย่าง บัดนี้ขนกล้า บัดนี้ ผู้บางคนเมื่อยแฮงจนหูดังเหิน <laughs> ยายกึ่ง ยายกึ่งลาวเมื่อยแฮงลาวจนหูดังเหินขึ้น เออ โอ้ย
ชาวนามันสบายอยู่นี่
มันบ่ได้สบายแหละเนาะชาวนา หากท้อบ่ได้ยากนำข้าวน้ำกิน บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเท่านั้นแหละ ก็ได้ซื้อแต่แนวอยู่แนวกิน ข้าวละบ่ได้ซื้อ บัดนี้นาปีแล้ว แล้วก็เฮ็ดนาปังได้พี่น้องเอ้ย เลาะนี้ค่ะ บ่ได้นั้นเลยได้ นาปีแล้วก็ตัดต่อเฟืองเลย ตัดต่อเฟืองแล้วใส่นาปังต่ออีกเลยได้นี่ เออ ดินบ่ได้พักเลยได้ดินนี่ค่ะ
เมื่อยแฮงปีนี้
เออ เมื่อยแฮงละ ละ อยู่ดีมีแฮง ปีสิมานี้ สิขายหมด ปีสิมานี่เฮ็ดแล้วขายหมดเลย นาปังก็ได้ รถเกี่ยวแล้วใส่รถกระเจ้าไปเลย นาปังค่ะ ปีนี้ละเฮ็ดนาปี ปีนี้ค่ะ ให้ดำให้ของยายกี้ไทยสกลแล้วสะก่อน จั่งไปยายรุ่นไทยสกล ให้ยายกี้ไทยสกลแล้วก่อน
ยายกี้ไทยสกลทำบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้อ คลิปเคิบหยังก็ได้ พี่น้องบ่มีฮอดคนติดตามนะ
ฝากหน่อยเด้อจ้า ฝากซองหน่อยเด้อจ้า ยายรุ่นไทยสกลเด้อ หัดเฮียนเฮ็ดไม้ เฮ็ดผิดแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่เคยเฮ็ดก็อยากเฮ็ดคือบ้านคือเมืองเพิ่น เฮ็ดแนวใด เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนี่เนาะ เนาะพี่น้อง เป็นหมู่เป็นพวกเดียวอยู่ในนี่แหละ เท่านี้เด้อ สวัสดีค่ะ